สวัสดีครับพบกับอั้งยี่ channel นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาทำความรู้จักกับต้นพญาช้างเผือกนะครับต้นนี้คือพญาช้างเผือกนะครับ เป็นไม้ด่างนะครับ ตระกูลของสาวน้อยปะแป้งนะครับ รูปทรงใบก็จะใหญ่นะครับพญาช้างเผือกนะครับ ลำต้นนะครับลำต้นเขาก็จะขาวอวบอย่างนี้นะครับ ถึงได้ชื่อมาของคำว่าพญาช้างเผือกนะครับ คนโบราณโบราณนะครับ เชื่อว่า ต้นพญาช้างเผือกนี้นะครับ ถ้าบ้านไหนนะครับที่ได้ปลูก ก็จะช่วยเสริมอำนาจนะครับอำนาจและบารมีนะครับ เป็นความเชื่อของโบราณนะครับ นี่ครับลายหลังใบนะครับ จะเป็นขีดเส้นนะครับ แล้วก็มีจุดขาวๆนะครับ จุดด่างแล้วก็ลายเส้นหลังใบนี่ชัดเจนนะครับ ปลูกติดบ้านติดเรือนไว้นะครับ ท่านใดที่สนใจต้นไม้แล้วก็รักต้นไม้นะครับ ตามความเชื่อก็จะสามารถนะครับ ช่วยในเรื่องอำนาจและเสริมบารมีนะครับ กับทางด้านของต้นพญาช้างเผือกนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคานี่ก็จะคงไม่แพงนะครับ ก็จะอยู่กันที่ราวๆหลักร้อยนี่แหละครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่สามารถขยายพันธุ์ง่ายนะครับ เพราะว่าตระกูลสาวน้อยปะแป้งนี่ปลูกง่ายตายยากนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับการขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็จะเลือกตรงข้อครับที่มีตานะครับ ส่วนต้นนี้นะครับผมได้ทำการตัดขยายพันธุ์ไปแล้วนะครับ เนี่ยครับตา ที่จะออกเป็นใบแล้วก็เป็นรากออกมานะครับ เราก็สามารถหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ขยายพันธุ์ได้นะครับ แต่ต้นนี้นะครับต้นนี้ไม่ใช่พญาช้างเผือกนะครับต้นนี้ แต่ลำต้นก็จะเหมือนกันนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นพวก ตระกูลเดียวกับสาวน้อยปะแป้งนะครับตระกูลเดียวกับ พญาช้างเผือกนี่ครับแต่ ใบนะครับมาดูใบ ต้นนี้ผมผมเพิ่งเอฟมานะครับเนี่ย ผมตัดไปแล้ว ตรงอ่อนๆผมก็จะชำน้ำไว้ก่อนนะครับให้แตกรากแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับเนี่ยครับ ดูใบครับจะต่างกันมากเลยนะครับ อันนี้จะ เป็นลายพรางนะครับ น่าจะเป็นเสือพานหรือเสือลายพานอะไรสักอย่างนี้ครับผมยัง เสิร์ชหาชื่อยังยังไม่แน่นอนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จักนะครับก็ คอมเมนต์มาบอกชื่อผมด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ นี่ครับทรงเขาใบใหญ่นะครับ สวยงามเลยทีเดียว ใบใหญ่สวยครับ ก็จะช่วยในการน่าจะเสริมบารมีเหมือนกันนะครับ ตระกูลเดียวกันนะครับ แต่ลวดลายจะเด่นชัดกว่านะครับ ที่สืบๆมาก็น่าจะเสือพานนี่แหละครับเสือลายพรางนี่ครับ ตระกูลว่านนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้อั้งยี่ channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกับต้นไม้สวยๆนี่นะครับสวัสดีครับ